วัดจะเป็นผู้นำ วัดจะเป็นผู้ให้ต่อพวกเขาตอนนี้ เราอยากให้มีศูนย์โอท็อปในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยมีห้าสิบเขต ห้าสิบเขตมีมีชุมชนแต่ละชุมชนหมดเช่นคลองสามวามีอะไรดีจะทำข้าวเกรียบปากหม้อทำอะไรก็มาขายในที่ศูนย์เดียวศูนย์ใหญ่เลยเรายินดีทำให้อย่างนั้นทำเชลฟ์ที่เขตคลองสามวามินบุรีสายไหมอเงินคณะยาวเอามาลงแต่ละเชลฟ์ของเขาเลยอย่างน้อยจะเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนทางวัดนี่ไม่หวังเอาอะไรเลยไม่ต้องมาให้ค่าที่ค่าอะไรหรอกแต่อยากให้ชาวบ้านทุกคนเนี่ยมีรายได้ถ้ารากได้มีความสุข กลางต้นก็จะมีมาเลี้ยงยอดก็จะนำจะงอกงามได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้นำถ้าหัวส่ายหางก็ส่ายถ้าหัวไม่ส่ายหางก็จะไม่ส่าย